สบายดีพี่น้อง มีอะไรกินเมนู
แจ่วผง
นางไปซื้อส่งมาตั้ง500เบิดซื่อๆเมื่อนั้นนะ
นึ่งเห็ดนะคะ
ไปห้างเสื้อผ้าไปว่าใส่เอง
ผัด
ได้ซื้อแต่ผู้ชาย
อะไรก็มีใครมากินมาเนี่ย
เขาดีนะ
ฮะ
เขาดีนะ
มามามาเส้นนั่น เดี๋ยวเอาจานมาลูกไป ว้าย ยังไม่สุกเหรอ ตักเอาโรยมันสุกแล้ว น้ำมันอันนี้แล้ว
ไปออกมา
แม่ปลาไก่ก็เคยมีนะเนาะอันหุงข้าวบ่อัน บ่อดนะ
น้องแก๊ มันยังใส่เฟซเก่าเนาะ
เออ
กูหลบมันไหน
<laughs> มาพี่น้องกินข้าวแลง
น้ำมาลูก
กินข้าวแลงก็กินผู้เดียว
อยู่ข้างนั้นที่ข้างบนข้างซ้ายน่ะกินพี่ยังแข็งโป๊กอยู่เลย
ส่งยังใหม่
โดยเรา
เดี๋ยวจาน
ไว้คักเนาะนางว่าแนวได้หาอ้าย
อีเอื้อยไปเลยเดี๋ยวนี้
จำคือ
เอาหน่ะ
ยุงนะ
เอามาแป้งแล้วได้นะ อ่า เอาละ
ยุงกับยุงโพดเห็นว่าก็ลงลง
เวียมาแล้วมากินข้าวเวีย
พี่น้อง เอาโทรศัพท์เก็บเงิน
โทรศัพท์มาเวียแล้วมากินข้าวนี่
ก็คือหาที่เขา
ยังมาพากันมากินผักกาดทองกินกันยังวันหนึ่งเห็ดบ่
ห่อปลาซิวจังแก้วเลย
แกะข้าว
เบิดบ่เนี่ยเออนอน
สุลูน
เบิดบ่เนี่ย
มาม่ามาหลังข้างเสี่ยว
เอาอีกแล้ว
หยอกกัน
ไม่หยอกอีกก็เส้นบ่
เสียวเขาเมื่อแล้ว
แล้วมือนึงนะ
บ่คือเมื่อแหละบ่โนนะ
ไม่นอนหัว
แล้วมากินเป็นตัดของตายก่อน
มา
ไม่อยากนอนแห้ง
โดย โดย
มันได้แล้วใช่ไหม
เมื่อบ่ลูก หึ
มันต้องให้กุ้งมาเล่นกินผักน้ำ
เมื่อบ่ลูก หึ มาทำอยากกินจุ้งเหรอไปให้แม่ดำเอาหายไป
ไม่มีความแข็งอยู่
แม่ดำเอาจุ้งให้แน่
กินไปแล้วมันรสจัด
อะ จุง เจน
เออกะอันนั้นของอ้ายลูก
อะ
ตามมือตามมั่ว
กินบ่กุ้ง
อีกันนะ
อยู่น่ะเฮ้ย
เอาก็ว่าอยู่กล้องไอ้นอนมันคืองามกว่าเก่า
เฮ้ย
เอาเบิ่งโทรศัพท์แล้วมันไม่ใช่เครื่องเก่า
มันคือเอาบักแขก
กินบ่กุ้งนี่
ตามมือตามมั่วมันเป็นคือเอาบักแขก
ไป
โอ้ยร้านเจ้าได้ดีนะวะสั่น
อืม
โอ้ยบอสกูกระว่าไปเพราะมันมืดวะสั่น
เจียนวนะ
นั่งลงนั่งลง
น่ากินอยู่กุ้ง
ไปได้ไหมลูกไปเอาน้ำแม่ดำไปให้แม่ดำตาหายไว้
เอาบ่
เอาบ่ลูก
เอาบ่
เมื่อนะลูกเนาะ
เนี่ย
บ่
ไปดูไปกับไปเยา
โอ้หนาเนียนหนาใสเด้อหนาใหญ่หนา
มันจะกลายเป็นว่า ซื้อเล็กนี่ข้าง
เอาเว
ว่ากูนี่
อีไปใช้ลูก ป้าป้าไปกินทั้งคนป้าไปกินทั้งแม่ป้า
ทำข่าวทำไมยังร้อย
ไปทางแม่ไปทางแม่
นั่น
มันจะวิ่ง
เฮ้อกล้องอย่าเท้นลูก
อ๋อไอ้
นั่งเออนั่งน้ำแม่นี่บ่เป็นหยังดอก
เอานี่เอา
งานมกปลานะเอาเนี่ยไปทางบงเบียผม เออ ไม่ได้พี่น้องพาดกับโพด
เอาบ่กุ้งนี่เอาบ่
เอาบ่
เอาคนละตัวกับน้องมา
มันมีเมนูหยังก่อนมื้อนี้นะ
ไก่เอาบ่
บ้า
บ่มีแกงหน่อไม้บ่มื้อนี้นะ
ป้าป้ามาเลยป้าไปเล่น
เอา
แกงหน่อไม้บ่มีติมัน
ไปเล่นกับลุงป่ะนี่ออกไปนั่งเล่นกับลุงอยู่นอก
มีแต่เอื้อนอนได้ลงคลิปมั่วฮาละเขาไปเบิ่งเห็นเอื้อนอนแกงหน่อไม้อีกแล้ววะ
ไปใช้ซะ
ถูก
เอายัง
เอาบ่จุ้งนะ
ถึงเมื่อวันก็สลบอยู่แล้วนะ
อืม
ทำมาบ้างครับ
เอาไปเล่นกับลุงไปนั่งเล่นกับลุงเทนไป
ยุงลายยุงลาย อย่าว่าเด้อข่าวบ่ซุกนะ
แล้วว่าเขาบ่สุก
สบายดีพี่น้องขอจุ้งแน่เออ
เอา
หลาสิไปใด
ตายสองตัว
เกือบ
มามามา
กับบ่สุกบ่
อืม มันสุกก่อน
นี่นี่เอากุ้งใส่ละ
มากินจุ้งน้ำนี่
บ่อยากบ่กินบ่กูว่าอยากอะไรกูนะ
อืม
ถ้าอยากมากมาสุดท้องมาอยู่
นั่งรอนั่นได
เออเออเออสั่นจะหน่อยสิลงไปเด้อสั่น นี่ห่านนั่นนะว่าว่ะอืม
ไว้คัก
เปล่าเอาเปล่าเอา พ่อก็เอาให้
เอาบ่เขา
ใครมาส่งเราเมื่อคืน
ไป
เจ้าหน่อย
ไป ไป
เกือบบ่สุกข่าวเนาะ
อิ่มอิ่ม
เอาง่ายๆบ่สุกอะไร รถไฟ
ใช่ใช่ขี่รถไล่เหอะ
อืม
พากันเดินเสาหยาบ่
โอ้เก่งแท้ กินเลย
ไว้คักเนาะ อืมอืมแบบว่า
เรียนมีเฟซมาใส่อยู่ เออ
น้องปออันนี้มันออกซะ
มาเจหนวดมาซื้อให้สู้กินผัดสิบมาซะเด้อ
หาตอนนี่ไหลกัน หาตอดบ่
อืม
พ่อบ่เมื่อ ไปให้พ่อกินน้ำ
ข้าวบะซุก
ระบายยังว่าเขาบ่ซุกเราไปนอน
ไปกวนหมอลงดู
ลุงเข้ามาเด้อลุง
นี่มันตุกตับแล้วนี่มันเป็นแม่ข้าวสารด้วยนี่
มาเด้อพี่น้อง
บอกกดลงมันก็บ่ได้แล้วมันก็ดีขึ้น
เอาไปหนึ่ง
อืม
ขวดหนึ่งเลย
ไปนะ สามมือนะ แม่ที่หาเนาะ ไปที่ไหนพูดอยู่เนาะ
ไปนอนจะถือเลขอยู่
มันออกยังเฮ้ย
36
บุ้งเอ้ยมากินกุ้งบุ้งนี่นี่มาค้างที่
ซื้อ 26คนออก36
กุ้ง
โอ้ซื้อเลขมันมีโลง
บุ้งเอ้ย กินจุ้งเด้อ ไป เอาไปเก็บก่อน
เอา เอาแม่มันตรงไปตรงมากกะดอ
ง่ายถือ20,000
ไป
ดูจะเรา
ฮะ
ดูจะเรา
ไป
20,000
มาดูตัวละเอา อันอย่างมาตีอ่ะอย่างก็บอก
จุดธูปเลย
อืม
แต่จุดธูปเฉย ถึง20,000
เลือกถูกบ่
เวียมึงเห็นอีจอยอยู่เฮ้ยเวีย
เพื่อน
หึ
เพื่อน
กินกระโพดมากมึงเรียน กินผักกินอะไรมาก
ต้มไข่เป็ดเบิร์ดบอ
บอก
ได้หมอได้หัวยัง นะหมอในตู้นะคือว่ายังสองสำนวน
เฮ้ยดามมึงดูหาต้มไข่เป็ดย่างอยู่เฮ้ยนี่ ต้มไข่เป็ด
ไม่ใช่
นี่ในหม้อตัวนี้
หมอกระตาหมอกันนาคะนี่
ยังบ่
ยัง
เอามา เอ็งสกินนี่ เฮ้ย อีเลิฟนะผมมีมานอนอยู่หกม่วงเมื่อนั้นเนาะ
โอ้ยเอ็งบอกให้ขึ้นไปนอนอยู่เทิงนางว่าบ่
นางพามานอนอยู่หกม่วงนางมานอนกับเจฮี
เอ็งถามว่าโตไปนอนนะใช่เฮ้ยขึ้นไปนอนอยู่เทิงเด้อ บ่
เอามาเวียไข่เป็ดเนาะ อยู่ไป
ตอนสุภาพใส่บาตรนั้นเราก็นอนอยู่ตั้งขางกอไผ่
อืม
เอาตั้งต่อกันแล้วเราก็นอน
เริ่มนะ
เออ
กูนุบ้านนอนมื้อน่ะ
มันเห็นอะไร
ผมกู้ผมกู้เห็นเลยนอน เอาสุ่มผ้าห่ม
อืม
เอาว่าสิรับผ้าห่มกู้ผ้าห่มกู้ดึงเอาสาวผ้าห่มไว้ไว้ บ่ผ้าห่มตัวเองผัดตีนยันออก
มึงงานไหนเด็กหน่อยช่วงนี้เสิร์ฟข่าวที่อยากตายพี่น้อง เป็นอย่างไรแท้ แถมน้ำเบิร์ดไปเปิดเอาน้ำอยู่นะ ไปลากเอาน้ำมาพายบักกอดกับบักแถบ
กดกับบักแทกเฮ้ย
อืม
กับอันนั้นเด้ลูกไอ้กองนะผู้ไปสูบนะ
บักอ้วนนะ
บักอ้วนนะเป็นคนสูบเขาใส่ให้มันสูบ
ไผใส่ เปลี่ยนที่กันสูบได้
สูบไม่ใช่
กอกเฮาเฮ้ย
ได้มึงตายเหรอบอ
บ่ได้ก็เปิดกอกกระสูบ
อืม
มันจังเต็มไว้อยู่ว่าซั่น เพราะมันมีกอกสูบเนาะได้เขาก็เปิดเอากอกเขาก็สูบ
หน้าบด เอาครับหน้าบดเปิดได้ก็เปิดง่าย
อืมไม่บอก
ไอ้แท็กย่างอันไอฟอนมาเขาห้องน้ำคุณย่างตามประตูห้องน้ำเหมือนว่าประตูห้องน้ำใคร
เป็น ฮ้อน
อะไรแทน มีแต่ข้าวโพดพี่น้องเอ้ย กินหมดแล้วเดี๋ยวกู บอกตามตรง มันกินไม่แล้ว
ทีนี้ก็จะเหลือข้าวโพดแต่ให้แต่กระนก ป้าป้ากะ
ไว้กุ้งเลยพ่อกินด้วยแบบ
ก็ ให้บักไส้เอาเพชรเราให้บักไส้มันแล้วกุ้มบักไส้เอาเพชรใส่ไส้เอาให้
เราไปกินในเบิดกุ้งบ่ กิน
เราชอบที่มาก็ยังโทรหาบักไส้อยู่
เที่ยวผัดเที่ยวมื้อน่ะเที่ยวผัดเที่ยวพวกขี่รถซิ่งน่ะกาสนั่นอยู่เนาะ โอ้ย
เว้ย
ย่านบักเว้ไปตามเล็กน้อยก็พอแห้งกันครับซาเล้งน่ะ เขาขี่รถลงไปแถวตอนหนาเฮือนเท่านั้นผัดไผ่ผัดบ่หุ่งเนาะเขาเจ้าบ่ได้ปิ่นไผ่ลง
อืม
รถนะ
เกือบจำเลยเขาขึ้นมาตอนหลอกใส่ไม่
อืม
ว่าท่านบอกข้าคอนใหม่แรดก็ซาเล็ก เบรกหัวจักเบรก
คนขี่ก็หลายเรียนรอเอ้ยนอน
ออกเกินขอบเขต
อืมเอาแล้วแต่จะขี่ไปเห็นมันเบิดอะไรก็ยุ่งมามันเบิดเวลาน่ะ แต่เฮายังขี่ลงมือหอดเที่ยงหูกับบักไก่เลย <laughs> มันเบิดเวลาแล้วก็ยู่มามันเบิดเวลาแล้วมันบิดบ่ได้ไปเด้มันก็จะตะโดยเมื่อบ่ลูก
นี่ได้บ้า
เมื่อเนาะ
นี่
เมื่อเนาะลูกเนาะ
เกียร์ นี่ นี่ นี่ได้มา
นี่กล้องยาเทนนี่กล้องยาเทน
เป็นมาก
อืม เฟะไปแม่ มาไผ่
มาต่อ <laughs> บักหมีบ่แม่นอีหมีอันนี้ พ่อบอกไอ้นอน
มันเอาในใจไปเลี้ยงนะ
ลาเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ฮะ